ตั้งเอาไว้สู้กัน ทางหนึ่งเดี๋ยวไปก่อนวะให้คนเตะไปก่อนว่าผ่าน
สักครู่ฝน
เฟรม ลงไปทดเปิดบ๊อบบี้ยก โอ้โห ทดครับน้องทด เอาแล้วครับ2 เท่าครับ โยงหลังไปว่าไงทดเปิด บ๊อบบี้ยก ซ้าย โอ้ยเตะหนักเตะแรงครับ น้องทดครับ ไล่เซิร์ฟไปเลยปะ3 ต่อ โอ้โห นั่งข้างนอกดีกว่าวะ คือปะ เฟรมยก โอ้โหเขียวนรก เขียวเต็มรอบ3-4ทดตัดมาอ้าวเฟรมยก ฟ้าเข่าให้โอ้โห3-5น่าออกครับลูกนี้ ไปนำตะกร้อไม่เล่าเนี่ยปะ บอบบี้เฟรมครูเฟรมคือยังครับ เด่น
ครับทีมที่เข้ารอบไปก่อนหน้านี้นะครับก็มีทีมเสี่ยอาอุแสงเจริญยนต์น้องพาขวัญหนุ่มภูทรฮอนด้าหนองแก้วม้านะครับเดี๋ยวเราพูดระหว่าง
สวัสดีครับ อันตันไปนั่งทำไมเนาะ ครับนั่งอยู่นี่ครับ
คุณซี่กับไทยบุญดีนะครับ
ครับ
ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ
นักกีฬาสองทีมพร้อม7-8
7-8ครับมาดูเสิร์ฟน้องมัดเสิร์ฟไปเอาทดเปิด ไม่เข้า ทดโอ้โห
เสีย ไทยดุลเตอร์
น้องทดครับ
11-8
11-8ครับ
8-8
8 เท่าครับ
เอาไปครับ8เท่าครับ8เท่า
เอาแล้วครับ เฟรมส่งไปเอาทดเปิดว่าไงบ๊อบบี้ยกมาทดโอ้โหซ้ายครับ ฝากกดไลค์แชร์ครับ
ลูกดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ3ท่านชมครับ เพจไม่ได้ไลฟ์นานครับนะครับ โอ้โหนะครับ มาดูวงเสิร์ฟน้องน็อตครับ น้องน็อตว่าไงทำกลางสายฝน ตัดไปหัวเน็ตว่าไงทดเปิด บ๊อบบี้ยกทดซ้ายนรกโอ้โห เฟรม โอ้โห
ครับพรุ่งนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ
อีก3 ท่านชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นะครับ เสิร์ฟ
พี่น้องเชื่อไหมครับว่ายังมีชมอยู่นะครับผ่านเฟซบุ๊กไลฟ์นะครับ
ตกครับ ท่ามกลางสายฝนครับ
โอ้โหฝนมาเรื่อยๆครับ
เอาแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับแอดมินรีชาร์ปนะครับ30ท่านชมนะครับเราอยู่ที่ ศรีขอรภูมิครับนะครับ บ๊อบบี้ตัดหน้าซ้ายว่าไงอูเฟรมปิ้นอุ้ยสนามมันลื่นครับ ท่ามกลางสายฝนครับ นะครับ เอาแล้วครับ เปลี่ยนแดนแล้วครับโอ้ยฝนเริ่มแรงเริ่มแรงครับลงเม็ดโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อครับ
ครับก็ขอให้นักกีฬานะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับผม
26ท่านชมครับฝากไลค์แชร์ครับภาพเสียงเป็นไงครับชัดหรือเปล่าดูน้องทศ เสิร์ฟโยงหลังไปเฟรมโยกเนาะน็อต โอ้โห
ลูกดีนะครับลูกนี้ชัดเจน
ลูกดีครับ ลูกนี้11-9โยก ปักเข้าให้โอ้โห สวัสดีครับอิสราเอลชัดเจนขอบคุณมากครับ
นี่นะครับเขาเรียกว่าสายเลือดนักสู้ครับ
ขอไลค์แชร์ด้วยครับภาพเสียงเป็นไงครับชัดเจนหรือเปล่านะครับฝนตกปล่อยๆครับ
ตัวจริงเสียงจริงครับ
บรรยากาศไม่เป็นใจครับ
ต้องชื่นชมนักกีฬานะครับเตะได้ทุกสภาพสนามครับ
10-11ครับ โอ้ยน้องเฟรมครับ น้องเฟรมไม่ข้ามครับ10-12ครับ เสิร์ฟมาเอาเลยครับทดเปิด บ๊อบบี้ยกโอ้ยโอ้ยลูกนี้ครับ น้องทศครับ นะครับใครอยากดูเสกสรรทับทองนะครับเสกสรรทับทองคู่กับ
ที่บอกว่ากรรมการเริ่มหนาวมันก็เรื่องปกติอยู่นะครับ
ปุ่ม
เพราะว่าอยู่ค่ายก็ได้นอนแต่นอกบ้านครับ
บักขามนะครับ
บอสเดี๋ยวพี่ทำให้ทีบอส
ซุปเปอร์แมคโคราชเชิดซันแบ็กนะครับ
พี่แกล้งเฉยเมื่อกี้
อยู่ที่นี่แล้วนะครับบอลน้อยมะขามนะครับบอลน้อยมะขามแล้วก็ ครับผมเดี๋ยวจัดให้ครับ บอลน้อยมะขามก็มีครับวันนี้ ว่าไงครับ
หยุดครับ ครับนักกีฬาพร้อมครับ13-11
13-11ครับ โยงไปว่าไงเจ้าเฟรมยก โอ้ย
ลูกดีไปดูได้แต้ม บอสเดี๋ยวพี่ทำให้ทีเมื่อกี้พี่แกล้งเฉย สองทีพร้อม13-12
13-12บ๊อบบี้ตัดไปเอาน็อตเปิดเฟรมยก น็อตเอาหยอดเป็นแต้มหรือเปล่าลูกนี้ บ๊อบบี้ยกทดโอ้โห
ลูกดี อุ๊บซี่ได้แต้ม
ฝนตกจีจ้าครับผมฝนตกครับ ฝนตกนะครับฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับ
14-12
14-12ลงไปว่าไงบ๊อบบี้ยก โอ้โหติดบล็อกน้องทศครับ
ออฟบี้อุ๊บซี่ได้แต้ม้
โอ ลื่นก็จะทำยังไงนะครับต้อง นะครับ ต้องเตะครับให้มันเสร็จนะครับ24ท่านชมครับฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับ
นักกีฬา2-12 12-15
12-15น็อตโยงหลังมาทดเปิด โยกเข้าไปบ๊อบบี้โอ้ยทด
ออกไปดูได้แต้ม
ตีออกเองครับ
นักกีฬาพร้อม13-15
13-15ตัดมาเอาทดเปิดบ๊อบบี้ยกทด โอ้ โห
เสีย อุปเสียแต้ม
โอ้โห เอาเลยครับ รอบไหนแล้วครับ
13-16
คู่สุดท้ายครับใครแพ้ตกรอบครับ คู่นี้ใครชนะเข้ารอบ8ครับ รอบ8ทีมโอ้
ลูกดีอุปเสียแต้ม
โหน้องทศครับ เตะหนักเตะแรงครับ
พร้อม17-13
17-13ครับ บ๊อบบี้โอ้ย
เสียไพบึงได้แต้ม
ไม่ข้ามครับ17-14แล้วครับ
17-14
17-14โยงไปว่าไงน็อตเปิดเฟรมยกน็อตปักเข้าให้
ลูกนี้ไพบึงได้แต้ม นักกีฬาสองทีมพร้อม17-15
17-15บ๊อบบี้ตัดไปว่าไงเฟรมยก ปักเข้าให้โอ้โห
ลูกนี้ไพบึงได้แต้ม ไพบึงไม่ไปส่งลูก16-17
16-17เฟรม โยงหลังมาทดเปิดบ๊อบบี้ยก โอ้โหลูกนี้
บอกเสีย
บล็อกเสียครับ
อุปซีได้แต้ม
บล็อกแรงครับลูกนี้โดน ตัวทำเนี่ยอย่างน้องทศนี่เตะแรงครับ โดนส่วนหนากระชอกออกไปโอ้ย มันเลยครับใครแพ้ตกรอบครับเข้ารอบแบบต่อไปครับ
16-18
16-18ลงมาเอ้า บ๊อบบี้ยังเร็วครับยก โอ้โหเรียบร้อยครับตรงนี้
ไพบึงได้แต้ม
ยกล้นครับ
สองทีมพร้อม17-18
17-18เฟรมตัดมาบ๊อบบี้ยกทดปาด
ลูกนี้อุปซีได้แต้ม
นรก โอ้โห แอดมินภาค เสียงตากฝนใช่ครับ ตากฝนครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผมคุณปานพิมลนะครับ
หมายเลข5เป็นฝ่ายส่งลูกครับ สองทีมพร้อม19-17
19-17จะเกมไม่เกมโมยิงหน้าซ้ายของเจ้าเฟรมเจ้าเฟรมยกขึ้นมาเจ้าน็อตปักเข้าให้
ลูกดีไพบึงได้แต้ม
กรรมการของเรานะครับดูอย่างไรก็น่ารักนะครับ
ครับไม่เห็นครับพี่
พร้อมนะครับ19-18
19-18ครับ นะครับ มาดูวงเสิร์ฟบ๊อบบี้นี่แปรทางไหนโอ้ยิงเข้ากลางนะครับเจ้าเฟรมยังทันนะครับยกเข้ามา โอ้โห
ลูกนี้ไพบึงได้แต้ม
ซ้ำเติมไหมป๋า
นักกีฬาสองทีมพร้อม19-19
19-19โอ้ลูกออกครับลูกนี้
ลูกออก ไทยบึงได้แต้ม นักกีฬาอุปซี่แต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับ
20-19
เอาครับแต่เดียวเกมครับเกมไม่เกม
20-19 เกมไม่เกมมาดู
ดูลูกนี้ครับ
น็อตตัดหัวเน็ตมาเข้ากลางแต่บ๊อบบี้ยังเร็วยกเข้าไป
ยกมาโดยบ๊อบบี้
ทดโอ้โหติดเกี่ยวเป็นได้หรือเปล่า
โอ้โหยังอยู่ครับ แล้วก็
โอ้โห
โอ้โหไป
เก
ไม่เกมครับ
ม
โอ้เกมครับ
ไทยบึงเป็นฝ่ายชนะด้วยสกอร์ 21-19 นักกีฬาสัมผัสมือ
โอ้เจ้าน็อต และเจ้าเฟรมเป็นฝ่ายชนะเจ้าทศ
ขอบคุณ อาจารย์นนท์ครับยินดีกับทีมไทยบึงนะครับ
น้องทศและก็ น้องบ๊อบบี้ไปนะครับด้วยสกอร์ 21-19 แต้มครับ
ขอบคุณกรรมการบอสนะครับ
โอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้ครับ เข้ารอบ8ทีมต่อไปครับ
ครับ